คู่นี้เป็นคู่เปิดหัวเปิดรายการคู่แรก ฝ่ายแดงบิ๊กบอสทต.กุดน้ำใส นะครับนี่จาก อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ฝ่ายน้ำเงินวันเลิฟศิษย์นายกไกรราชนะครับจากอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี มวยเล็ก24 กิโลกรัมเท่านั้นเองครับ มาร่วมแรงร่วมใจทำให้เกิด ช่วยชูเชิดมวยไทยให้พยอง มาร่วมสร้างร่วมสรรตำนานทอง ให้กึกก้องเกรียงไกรในแผ่นดิน อันสองเท้าสองมือคืออาวุธ วิเศษสุดกว่าใครในโลกสิ้น ชื่อมวยไทยเพียงผู้คนได้ยนยิน สยบสิ้นล้วนยังเกรงเพลงมวยไทย ถูกเปิดหัว24 กิโลกรัมเท่านั้นครับพี่น้องแฟนมวยที่เคารพครับ รายการดีๆศึกหนุ่มวาลิศวันนี้ทีมงานชัยยาวาลิศทีมงาน บุญถึงจันทรสิงห์ประสานคู่มวย ดูคู่แรกแฟนมวยที่อยู่ด้านนอกเรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญด้านไหนครับ คู่นี้ต่อย3 ยกใช่ไหมครับ3 ยก
ชกแค่3 ยกนะครับบิ๊กบอสเทศบาลตำบลกุดน้ำใสจากน้ำพอง จงอางพยองนะครับขอนแก่นวันเลิฟศิษย์นายกไกรลาชจากอำเภอเพ็ญอุดรธานีครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ เชิญท่านผอ.บุญยงพุทธชาติครับ
เป็นคู่มวยที่ห่างเหินมานาน หลังจากที่เชื้อโควิด -19 ระบาดนะครับสว่างแดนดินเรามีโอกาสได้ชมมวยดีๆครับวันนี้ครับ หวนกลับมาใหม่ ดูรูปร่างดูสัดส่วนดูเองแฟนมวย นี่ ยอดมวยทั้งสองฝ่ายครับค่ายใหญ่มาตรฐาน กรรมการบนเวทีกรรมการมงคลสุรเสน ให้คะแนนด้านล่างมีท่านอาจารย์สมัครสุทธิสารยงยุทธอภัยโสพรชัยชัยโสดา ดูหมัดแรกกันแล้วยกแรกเท่านั้น แม่หมัดกับแข้ง
โอ้โห เจอเท้าขวาครับตีนขวาครับเต็มหน้าครับผู้ตัดสินต้องขอนับแล้ว
โอ้ แม่สู้ต่อครับ เมื่อกี้นี่ต่อยหมัด โดนแข้งสิครับ ฝ่ายแดงนี่บิ๊กบอสฝ่ายน้ำเงินวันเลิฟ บิ๊กบอสโอ้โหลูกเตะขวาลูกนี้ บิ๊กบอสเสียหลักล้มลงไปขึ้นมาใหม่ยังสู้เหมือนเดิม มวยเล็กๆนี่แข้งขวาก็เหมือนกันมีทีมสกัด ให้ เนี่ยทันควันเลย ทีมสกัดคู่นี้
ให้มันรู้ซะบ้างขอนแก่นกับอุดร
อะไรจะเกิดขึ้นเฮ้ยแม่ เกาะล่างเลย วันเลิฟไอ้เหี้ยมหาไทย จากอำเภอเพ็ญรายนี้ บิ๊กบอสเดินหน้ามีหมัดต่อยหมัดซ้ายขวา ซ้ายขวาอีกแล้วมีเข่ามีเข่า แม่ ก้มหัวจะไม่ดีครับ กรรมการมงคลสุรเสนสับไปชกไป แข้งขวาของบิ๊กบอส อุ้ยวันเลิฟทำยังไง
อย่าแพ้น้องนะสาวๆนั่งดูอยู่อย่าแพ้น้องนะ
อุ้ย เข่า กดแล้ว เชือกกรรมการแยกมาใหม่ครับ เดี๋ยวโคยแล้วนอกดูเชือกนวมดูเชือกนวมเขาบมลูกเขาบม แม่ พี่น้องแฟนมวยครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับนักชกคู่แรกด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่านผอ.บรรยงครับ
ครับผม
บนเวทีผู้มีเกียรตินี่โอ้โห ขนาดคู่ เล็กๆนะครับน้ำหนักไม่เยอะแต่ได้นับแล้ว
ครับผม นี่มวยดีๆ ห่างเหินเวทีมานานในช่วง โรคโควิดระบาดท่านบวิระครับ ก็ลูกหลานก็ได้หาเวทีชกยาก
เอา
เวทีแห่งนี้นี่ เปิดศักราชใหม่หมดยกหมดยกหมดย้ก
โอ ช่วงหมดยกนะครับโฆษณาด้านนอกเราไม่อนุญาตให้แหกผ้าเข้ามานะครับ เพราะว่ามันเป็นสังกะสี
ไม่ได้ไม่ได้
200 บาทไม่มากไม่น้อยนะครับพอดีให้กำลังใจฝ่าย เจ้าของศึกนะครับศึกนมชยาวาริศนะครับแล้วก็ดาวรุ่งแก่นนรสิงห์มวยไทยวันนี้ถ่ายทอดสดไปอย่างน้อยๆ3ประเทศนะฮะ
ครับผม
มีญี่ปุ่นบ้านเกิดของ เรนะแล้วก็รีนะแล้วก็เรมินะนะครับ แล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ โอ้แล้วก็ถ้าบอกไม่อาจเกือบทั่วโลกแล้วแล้วแต่ใครจะรับชมนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ
คู่เลลีนะเกียรตินรสิงห์กับเกียรติมณีน่าจะเป็นคู่ประกอบพิธีเปิดอย่างเป็นทางการใช่ไหมครับคุณวีระ
ใช่ครับ
คู่ที่สองเตรียมรอ BANKCHAT ตต.กุดน้ำใสกับเพชรชกหมิงศิษย์นายกไกรราช เกียรตินวลนะครับท่านนายกครับทีมงานจากอำเภอเพ็ญ ต้องขอบคุณคณะทุกคณะครับ ต่อไปเป็นยกที่สอง
โดนนับไปแล้วโอ้โห
หนึ่งนับแล้ว
มันไม่เจ็บนะแต่โดนที่เบ้าตานะครับรู้สึกว่า
ไม่เจ็บแต่มันเขินนิด
ขอบคุณโปรโมเตอร์กล้าจัดนะครับคุณชยาวาริศแล้วก็บุญถึงแก่นนรสิงห์โอ้โห แฟนมวยด้านนอกครับเชิญครับ200 บาท
200 บาทถือว่าอุดหนุนโปรโมเตอร์ผู้จัด นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเชิญมาที่อยู่ด้านนอกเรียนเชิญด้านในครับเรียนเชิญด้านในนะครับ เช็คความพร้อมที่หน้าประตูแล้วก็ซื้อบัตรอุดหนุนโปรโมเตอร์ผู้จัดนะครับขอบคุณทุกท่านครับเดี๋ยวออกยกสองยกสองกรรมการมงคลสุรเสนสับให้ชกในยกที่สอง
ดู
อาวุธเริ่มแรงกดอีกแล้ว บิ๊กบอส วันเลิฟวันเลิฟมีแข้งหุย วันเลิฟลงล่าง โดนแข้งขวาของ บิ๊กบอส สู้กันด้านใน ไม่ถนัดกรรมการแยกมาใหม่ ไอเตียมหาภัย ยังไม่รับความพยายามทั้งสองฝ่าย ใครน็อกใครโดยเองโดยเอง ปัดซ้ายขวาโอ้โห อุ้ย
เอาละครับต้องประคองนะครับโอ้โหผู้สิทธิ์กรรมการบนเวทีบอกว่าขอนับอีกครั้งหนึ่งเอาละครับ บิ๊กบอสเทศบาล
สู้ยังสู้ต่อยังสู้ต่อ
กุดน้ำใสยังสู้ครับโอ้โห
ต้องยอมรับหัวจิตหัวใจ
หนุ่มเมืองเพนอำเภอเพนอุดรธานีเอาละครับแข้งดีเหลือเกินนะโอ้แล้วผู้สินบอกเอาไม่ไหวนะครับ
ของวันเลิฟ ไม่ กรรมการวิเคราะห์เรียบร้อยนะครับอันตรายก็เลย ชูไปที่ ฝ่ายบิ๊กบอสนะครับ ชนะเทคนิคน็อกเอาไป โอ้สุดยอดสุดยอด
บิ๊กบอสก็ คว้า เขาบอกว่าห้ามบอกว่าเงินเดิมพันนะครับคว้าทุนการศึกษาไป บิ๊กบอสเทศบาลตำบลกุดน้ำใสครับ